โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็พบกับ JENG Racing อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนท่อนี่นะ ท่อเจม แล้วก็จะมาแกะกล่องกันเลย ผมไม่ได้จ่ายนะเพื่อน ซื้อใส่เอง นี่นะเพื่อน <laughs> ไม่รู้เอาให้มาทำไม นี่นะ
โอ้โหขยะ
นี่ก็แพ็คมาดีอยู่นะเพื่อนเนี่ย ก็ห่อมาดีอยู่ นี่ก็เป็นคอท่อ อ้าวเฮ้ยแกะไม่ได้ แล้วก็ฉีกแม่งเลย นี่นะ นี่เพื่อนก็เป็นสติกเกอร์นี่นะ สติกเกอร์ท่อเจมก็วางไว้นี่เลยผมก็โยนทิ้ง
เป็นฉันมันผิดตรงไหน
เราก็แกะไม่ได้นะเพื่อนๆเย็ดแค่เอาได้ละ นี่คอท่อ เป็นคอท่อ28 มิลนะ นี่ก็เป็นปลายท่อ นี่นะ ปลายท่อ JENG Racing แล้วก็จะมาแกะ ถุงตรงนี้ออกนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ยายแก้วเปล่าวะ ก็ไม่รู้อะไร เหมือนกัน ก็แกะ อะไรก็ไม่รู้ เหี้ยยายแก้วไอ้สัตว์
โอ้กูหายใจแล้ว โอ้กูหายใจแล้ว
นี่นะ อ๋อ มันไม่ใช่ยายแก้ว มันคืออะไรไม่รู้ เนี่ย อะไรไม่รู้อ่ะ โอ้โห ดู ไม่สวยเลย แล้วก็แกะทางนี้ ประมาณนี้ งานเชื่อม เนี่ย ก็สวยอยู่นะ เป็นท่อดิบ แล้วก็มาแกะตรงนี้ออกด้วย ก็จะประมาณนี้เลย ปลายท่อ ก็แกะคอท่อด้วยนะ คอท่อ ก็เป็นถุงแรปขดแรปมา ก็ดีอยู่นะ แรป แกะยากแกะเย็นจริง นี่นะ คอท่อ เป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดู นี่นะ เดี๋ยวรอดูตอนใส่เลย โอเคครับผม ก็ถึงเวลาถอด เราก็จะมาถอดปลายท่อก่อนนะ อันนี้ก็เป็นลวดมัด เนี่ย ประมาณนี้เลย เพราะไอ้เหล็กอันนี้ไม่ถึง ไม่ได้ดัดนะ เราก็ตัดลวดทิ้งไปเลย อ๋อไอ้เหี้ยแทงมือ ตัดยากเหมือนกันนะเนี่ย ตอนใส่ก็ใส่ยาก ถอดก็ถอดยากอีก เย็ดแค่ ถอดยากจริงๆเลยนะไอ้สัส ถอดได้นะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นท่อเดิมผ่านะ ผมซื้อต่อรุ่นพี่แถวบ้านมา แล้วก็มาถอดคอท่อเลย เช็คกดไว้ แล้วก็มาเริ่มถอดคอท่อกันเลย จะใช้ตัวนี้นะ ก๊อกแก๊ก แล้วก็ถอดเลยนะ โอเคนะเพื่อนแล้วก็ไปเอาเบอร์14มาถอดตรงนี้นะ โคตรแน่นเลยวันนั้นผมยิงไว้แน่นเกิน แล้วก็มาถอดปลายเลย นี่ก็ไว้อย่างนี้ เพราะงั้นก็ต้องใช้อยู่ละ นี่ก็เป็นท่อแข่ง ลูก53นะผมมาใส่เดิมแคมก็วิ่งอยู่ อันนี้เป็นท่อวิ่งใกล้นะเพื่อน ไม่มีท่อใส่ก็เลยใส่ชั่วคราวไปก่อน นี่ก็เป็นคอท่อ ท่ออันนี้ก็สั่งมาจาก Lazada นะเพื่อนมาตัดอ๋อดูดิ ไม่สวยเลยผมตัดเอง นี่นะ ก็จะมาใส่ท่อเจมกันเลย นี่คอท่อก็ คนละไซส์กันเลย อันนี้26ออก28อันนี้28หมดเลย28ทั้งลำ ก็ประมาณนี้เลยอันนี้ก็น่าจะใส่ได้อยู่มั้ง โอ้ไม่ได้ ได้มั้ย อ๋อได้นะเพื่อนแต่มันฟิตเป็นคอท่อใหม่เราก็มาใส่กันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา เอ้ยเสียเวลา นี่นะ นี่นะเพื่อนโอ้โหพอดีเป๊ะ เป็นท่อของทรง ของ110นะ ผมก็สั่งมาจาก ไม่บอกดีกว่า อ้าวเฮ้ยใส่ไม่ได้ นี่นะเราก็ใส่เลย ขันน็อตเลย ขัน ค่อยๆขันให้มันเท่ากัน ท่อมันจะได้ไม่รั่วนะเพื่อน อ้าวไม่เข้าก็ใช้นี่นะ ประแจ ปากตาย แน่นละ นี่นะเพื่อน ลง ลง เราก็จะมาใส่ปลายท่อกันเลย ปลายท่อ JENG Racing เป็น ไส้แข่ง มั้ง นี่นะ โอ้โหโคตรเท่ แล้วก็ใส่น็อต ตรงนี้ ไม่มีน็อตไปทำไงวะเนี่ย ไปประมาณนี้เลย แล้วก็ขันตัวนี้ไว้ เดี๋ยวผมค่อยไปซื้อน็อตมาใส่นะ เพราะอันเก่ามันเป็นลวด นี่นะเพื่อนทรงก็จะประมาณนี้เลย ทรงเซ็ง แล้วก็สตาร์ทให้ฟังนะเพื่อนสตาร์ทเดินเบา เพราะเดี๋ยวเขาด่า เป็นประมาณนี้นะเพื่อน เดี๋ยวเขาด่านะครับ ก็ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราลองไปวิ่งดู ไปนี้ก็วิ่งอยู่นะเพื่อน เนี่ยดูไส้มัน เป็นไส้แป๊บนะ เป็น ท่อแข่งระยะสั้นนะ201 เมตรมั้งที่พี่เขาบอกมา เพื่อประมาณนี้เลย สติ๊กเกอร์ เก็บไว้ นี่ JENG Racing ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้